อีกสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย กัลยาณมิตรที่ประกอบด้วยองค์7ประการบุคคลไม่ควรละทิ้งจนตลอดชีวิต เรียกว่าไม่ควรที่จะห่างเหินกันไปแปลว่าอะไรควรอยู่ใกล้แม้ถูกขับไล่ถูกบีบคั้นก็ไม่ควรละทิ้งไม่ควรเหินห่างไม่ควรจากกันไป องค์7ประการมีอะไรบ้าง คือ1เป็นที่รักเป็นที่พอใจไอ้คำว่าเป็นที่รักเนี่ยเราชอบหรือตกลงว่าคำว่าเป็นที่รักเป็นที่พอใจเนี่ยคนที่เราชอบใช่ไหม อรรถกถาท่านอธิบายว่าเป็นคนที่มีศีลสมบัติกับมีทิฏฐิสมบัติคำว่าเป็นที่รักเป็นที่พอใจคือเป็นคนที่ถึงพร้อมด้วยศีลถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิ เรียกว่าบุคคลควรเป็นที่รักเป็นที่พอใจเนี่ยนะเป็นที่รักเป็นที่พอใจไม่ใช่เราชอบอย่างเดียวนะไม่ใช่ถือว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบเป็นหลักแต่หมายถึงคนที่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสคือเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและก็เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย สัมมาทิฏฐิ ต่อไปก็เป็นผู้ที่น่าเคารพน่าเคารพนี่แปลว่าเป็นคนที่เราควรทำให้หนักแน่น ทำให้หนักแน่นเนี่ยเหมือนอะไร ตถาท่านบอกว่าควรทำให้หนักแน่นเหมือนกับภูเขาหินหรือเหมือนฉัตรหินนะฉัตรหินที่ควรทำให้หนักแน่นมันคนที่เราควรเคารพก็ลักษณะนั้นแล้วก็เป็นผู้ที่น่ายกย่องด้วยคุณธรรมทั้งหลายเช่นเป็นผู้ที่น่ายกย่องด้วยศีลด้วยความเป็นพหูสูตรด้วยสติด้วยปัญญาเป็นต้นก็มีคุณธรรมควรแก่การยกย่องถ้าเขาพูดก็พูดเป็นธรรมพูดเป็นอรรถพูดเป็นธรรมเนี่ยนะต่อไปเป็นผู้ที่อดทนต่อถ้อยคำขณะเดียวกันคนอื่นก็แนะนำตักเตือนเขาได้เนี่ยนะ เป็นผู้ที่พูดถ้อยคำลึกซึ้ง อะไรคือคำพูดที่ลึกซึ้ง ท่านบอกว่าสัจจะกับปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นนั่นแหละพันกถาคำพูดที่กล่าวถึงขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละเรียกว่าถ้อยคำที่ลึกซึ้งต่อไปอันสุดท้ายคือไม่ชักนำไปในทางที่ไม่ดีไม่ชวนทำอกุศลชวนเจริญแต่กุศลเป็นต้นพันกัลยาณมิตรที่มีองคุณ7ประการนี้ เป็นบุคคลที่เราไม่ควรละทิ้งจนตลอดชีวิตไม่เป็นบุคคลที่เราไม่ควรจะเหินห่างแม้แต่เราจะถูกขับไล่ถูกบีบเค้นคอสำนวนว่าถูกเตะออกก็ยังไม่ยอมจะออกเป็นต้นเนี่ยนะลักษณะนั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสเป็นคาถาต่อไปว่า มิตรผู้เป็นที่รักน่าเคารพน่ายกย่องพูดเป็นธรรมอดทนต่อถ้อยคำพูดถ้อยคำลึกซึ้งไม่ชักนำไปในทางไม่ดีอันบุคคลผู้ต้องการมิตรนะใครที่ต้องการเพื่อนพึงคบคนเช่นนี้แหละตลอดชีวิตคบตลอดชีวิตแต่เขาบอกว่าถ้าไม่มีกัลยาณมิตรดังกล่าวเลย ในหลายสูตรนะโดยเฉพาะในโกสัมพีสูตรพระองค์บอกว่าถ้าหากว่าไม่มีกัลยาณมิตรไม่มีมิตรผู้มีคุณธรรมดังกล่าวควรเที่ยวไปแต่เพียงผู้เดียวดุจนอแรดเพราะอะไรเพราะคุณเครื่องแห่งความเป็นสหายไม่มีในคนพาล ถ้าเราคบคนพาลเนี่ยนะ เชื่อเถอะจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลก็ไม่มีสมถวิปัสสนาก็ไม่มีปฏิสัมภิทาสีวิชาสามอภิญญาหกวิโมกข์แปดไม่เคยมีจากคนพาลเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าถ้าไม่มีคุณธรรมคุณเครื่องของความเป็นสหายเที่ยวไปแต่เพียงผู้เดียวดุจนอแรด